พี่สาเราฝันแล้วครับเดี๋ยวผมจะเล่าฝันให้ฟังเนาะตอนนี้เพิ่นปิดเพลงเดี๋ยวผมจะไปเล่าอยู่ในรถมาเดิมครับเพิ่นฝันเรียบร้อยแล้ว ตัวเดิมหนึ่งศูนย์หก งวดนี้บ่แน่ครับลองฟังเบิ่งสิบหก พฤศจิกายนหกห้าเผื่อเราจะมาให้โชคอีกครับความฝันพี่สา
สองรอบ สองรอบได้เงินเป็นล้านนะ
ฝันสองรอบเลขออกหนึ่งศูนย์หกทั้งสองรอบครับ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟครับหนึ่งศูนย์เก้า หลายๆคนรอเขาฝันของพี่รอสานะครับเราทักมาแล้วครับเราฝันเรียบร้อยแล้ว เสียงดังครับ เดี๋ยวผมสิไปเล่าเขาฝันให้ฟังครับ เราบอกว่าเราฝันดีป่ะ เราฝันเห็นตัวเลขเลยครับ เดี๋ยวไปขอกินกาแฟกันครับ เห็นไหมพ่อ
นี่คือ
สวัสดีครับผมกบนาครับ พอกันอีกรอบนึงครับหลังจากที่ว่า เกินไปก่อนนั้นคือเกี่ยวกับความฝันของพี่สานะครับ คือ พี่สาเราฝัน เรียบร้อยแล้วครับ เราฝันวันที่ คือวันที่ห้าแต่ว่าผม ไปร้านกาแฟก็คือเป็นวันที่หกนะครับ ตอนนี้คือผมที่นั่งบอกอยู่นี่คือ เป็นเย็นของวันที่หก คลิปนี้คิดว่าน่าจะลงของวันที่เจ็ดยามเช้าครับเพื่อที่จะให้ทุกคนลองฟังมันครับ ตอนแรกกะว่าจะนั่งเว้าอยู่ร้านนะครับพอดีว่าทางร้านเพิ่นเปิดเพลง ติดเสียงเพลงหน่อยนึงครับ แต่ว่าเจ้าของร้านเพิ่นจะปิดปิดเพลงให้ให้อยู่ได้แต่ว่าผมก็เกรงใจเพิ่นเนาะเพิ่นติดลูกค้าหลายอยู่ ผมก็เลยจะมาขอเล่าอยู่ ในที่ประจำผมดีกว่าครับ มหาหมาน เดี๋ยวก่อนอื่นครับสิขอเล่าเดี๋ยวผมขอ <coughs> เดี๋ยวทุกคนว่า ถ้าบ่กินมันสิบ่ถึกเลขเดี๋ยวขอกินหน่อยนึงครับ กับบ่น้อยได้ จนฮอดซ้ำนี่แหละตั้งแต่หาโมงเย็นตอนนี้ ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มเหลือซ้ำนี่นะครับ เห็นเห็นเลขบ่ครับเห็นเลขบ่ นี่ ที่ว่าผมจะเล่าเนี่ยก็คือมันเป็นเกี่ยวกับตัวเลขอย่างสักอย่างครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ <coughs> ความฝันของพี่รสาครับ ถ้าหากว่างวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนห้าถ้าว่างวดนี้เขาอีกก็จะกลายเป็นงวดที่สาม ที่ว่าเพิ่นถือเลข งวดที่ผ่านมาครับ ต้องยอมรับว่า เราถือเลข ได้หลายแสนเนาะรวมไปเสร็จสองงวดแล้วก็ได้ล้านกว่าบาทครับ งวดนี้ เขาหรือบ่เขาก็ลองพิจารณามั้งครับแต่ว่า พี่สาวเราก็ แบ่งปันเนาะครับเพื่อทุกคนจะได้พิจารณาเบิ่ง เราก็บ่ได้การันตีครับแต่ว่า หากมักเลขตัวเลขตัวนี้นำก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งครับ โอเคครับผมจะขอเขาเรื่องเลยครับ พี่สาเล่าฝันเมื่อคืนนี้ครับ เราฝันว่า เราครับ นั่งรถคันหนึ่ง ไปหาหลวงปู่สวง ไปกราบหลวงปู่สวงครับแต่ว่าก่อนสิไปกราบหลวงปู่สวง ฮู้บ่ครับเหตุการณ์ยังเกิดขึ้น คือ พี่สา เราผ่านร้าน กาแฟร้านนี้แหละครับ ร้านนี้แหละ นี่แหละเราฟานเราผ่านร้านกาแฟร้านนี้อีกแล้วครับในความฝัน คือ เราบอกคนขับรถว่าให้จอดร้านนี้แน่ให้จอดจอดร้านนี้ให้ข่อยแน่ แต่ว่าคนขับรถบ่จอดครับ คนขับรถขี่ผ่านเลย เราตะโกน หลายรอบครับแต่ว่าคนขับรถคือไม่จอด เราบอกว่าคนขับรถได้ยินอยู่แต่ว่าหันมาหาหาพี่สาแล้วก็ยิ้มให้พี่สาแต่ว่าไม่จอดนะครับ คือสรุปว่า พี่สาเราบอกว่าเราสิมากินกาแฟร้านนี้ จอดให้ข่อยแน่แต่ว่าคนขับรถไม่จอดให้พี่สานะครับ ก็คือคนขับรถขับไปเลยครับ จนไปฮอด วัดหลวงปู่สวง ก่อนสิฮอดวัดหลวงปู่สวงครับฮู้บ่เหตุการณ์ยังเกิดขึ้นครับ คือช่วงที่เราขับรถผ่านร้านกาแฟที่ว่าพี่สาเห็นครับ มันเป็นร้านฝาไอ้ร้านฝาแผฝาแฝด เป็นร้านกาแฟฝาแฝด สองร้านคู่กันอยู่ครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยและการที่สำคัญคือมันติดกันเลย อย่างเช่นว่าป้ายร้านกาแฟ มันจะเขียนคำว่าหนึ่งศูนย์เก้านะครับ แต่ อีกอันนึงคือมันติดคู่คู่กันกับร้านเลย มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ผมบอกว่าถือเนาะ อันนี้คือสมมติว่าร้านกาแฟ ปัจจุบัน แล้วก็มันจะมีร้านกาแฟอีกอันนึงที่เราเห็นมันเป็นแบบเหมือนกับหกกลับจังซี่นะครับ เหมือนกับกลับจังซี่นะ คือ เราเห็นตัวเลข ชัดแจ๋วเลยครับ คือมัน เลขมันพลิกจังอยู่จังซี่ เราบอกว่าเราขับรถผ่านเราเราเห็นตัวเลขหกตัวเลยครับ หกตัวเลย แต่ว่า คนขับรถก็คือไม่จอดให้พี่สาลงพี่สาเลยบ่ลงครับเห็นแค่ร้านกาแฟเฉยๆครับกับตัวเลข เราก็เลยไปลงอยู่ที่ วัดหลวงปู่สวง เราบอกว่าเรากับเขาวัดหลวงปู่สวงกราบไหว้หลวงปู่สวงปกติแล้วกับกราบขอพรขอหยังปกตินะในความฝัน หลังจากนั้นครับก็คือเราบอกว่าเราก็เดินทางกลับ เดินทางกลับ มาหอดร้านกาแฟเหมือนเดิม เราก็เห็นร้านกาแฟเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนกับตอนที่ขาไปเลยเหรอวะ ขาละขาไปนั่นคือเห็นเห็นแบบแบบสองมิติขามาก็เห็นแบบสองมิติแล้ววะ กินน้ำก่อนครับ บ้าได้ถือเลขคือเล่าอีกครับ คือช่วงที่ว่าขามาครับ สรุปว่า เขาจอดรถอยู่หน้าร้านกาแฟร้านเดิมครับให้พี่สาลง พี่สาเราก็แนมทุกอย่างครับ มองทุกอย่างเลยก็คือมันเป็นสองอย่างสองอย่างคู่กันครับ มันเป็นสองอย่างคู่กันเลย ทุกอย่างที่เป็นตัวเลขแต่ว่ามันเป็นเลข สมมติว่าอันนี้คือเลขนี้ตั้งอยู่ปกติครับแล้วก็มีอีกเลขนึงมันตั้งอยู่สินะครับ ก็คือว่าง่ายคือ อันนึงตั้ง อันนึงกลับหัวสินะ ทุกอย่างกลับหัวกันหมดเลยครับ แต่ว่าพี่สาเห็นเลขหกตัวนะครับ พี่สาเราก็แปลกอยู่เลยครับเราก็บ่ได้เอะใจเนาะเราบ่ได้เอะใจนะครับเราก็คือปกติก็คือความรู้สึกก็คืออยากอยากจะมากินกาแฟร้านนี้ ในความในฝันในฝันนะครับคือเราอยากมากินกาแฟร้านนี้คือในความฝัน เราก็ไปกินกาแฟครับสั่งกาแฟกินปกติทุกอย่างครับ ฝันนะครับนี่ฝัน เราบอกว่าเรากินกาแฟแล้วปั๊บเราก็กลับครับ แค่นี้ครับ ถามมาเราฝันยากบ่เราฝันไม่ยากครับฝันสั้นๆแต่ว่าผมอธิบายไอ้เกี่ยวกับตัวเลขอาจจะ ให้ทุกคนเข้าใจ แบบช้าๆใช่ไหม เราฝันสั้นๆครับแต่ว่าเราเห็นตัวตัวเลขเลย หกตัว ร้านกาแฟร้านเดิมครับฝันรอบที่สาม หลังจากนั้นเราก็ตื่นปกติครับ หลายๆคนก็ยังงงอยู่ครับว่าตัวเลขมันเป็นตัวกลับแบบไหน สมมุติว่า ถ้าเลขเก้า มันกลับหัวเป็นเลขหกจะสินะครับ มันเลขเก้ามันกลับหัวเป็นเลขหกคือร้านเราเนาะมันเขียนว่าหนึ่งศูนย์เก้า แต่ว่าพี่สาเราเห็นก็คือ เห็น หกศูนย์หนึ่ง แต่ว่าเป็นหกตัวนะครับ เราก็ยังตื่นขึ้นมาเราก็ยังบอกกับผมนะว่า เอาอีกแล้วฝันอีกแล้วฝันเหมือนเดิมอีกแล้วรอบที่สาม หรือว่างวดนี้มันจะออกเลขตัวเก่าบ่เพราะว่ามากินกาแฟร้านเก่าแต่คือเขาบ่จอดรถให้พี่สา ก็กลับไปเลยครับ บัดพออีกมารอบนึงคือ คนขับรถจึงมาจอดให้พี่สา แต่ตัวเลขยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกคนเบิ่งว่าตัวเลขหกตัวเป็นยังไง คือพี่สา เราแนมเห็น ตัวเลขหกตัวคือ ชื่อร้านนะครับชื่อร้านเลยก็คือหนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็อีกสามตัวถ่ายก็คือมันมันติดกันเลยมันติดกันเลยครับมันเป็นหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่งคือเราเห็นหกตัวครับเห็นหกตัวอยู่ในนี้ นี่คือความฝันเราที่เราเห็นครับ เห็นบ่ครับที่ว่าผมผมบอกตัวนี้เนาะนี่ นี่คือถ้าหากว่าถ้าเรามอง มองผ่านไอ้ กล่องจังซี่ครับมันจะกลายเป็นตัวกลับจังซี่นะครับ นี่ แต่ว่าที่ว่าพี่สาวเราเห็นก็คือมันกลายเป็นตัวกลับ ก็คือเราเห็นหนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่ง เราเห็นหกตัวเลยครับ กินสามรอบแล้ว น่าจะน่าจะถือเลขนะงวดนี้ แต่ว่าพี่สาเราบอกว่าเราเรากินนะครับ พี่สา บอกว่าให้เขาจอดแต่เขาไม่จอดแต่ว่ากลับมาอีกรอบนึงก็คือพี่สาได้มากินกาแฟกินเสร็จพี่สาก็กลับ แต่ว่าพี่สาเห็นเลขหกตัวนะครับก็คือหนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่ง หกตัวที่เราเห็นครับ เราก็เลยยังงงว่า คือมาเห็นดูแท้ มันออกหนึ่งศูนย์หกได้สามรอบแล้วมันมันออกหนึ่งศูนย์หกได้สองรอบแล้วไหน หรือว่างวดนี้มันจะมาอีกวะ นี่คือความฝันเราครับมีประมาณเท่านี้ ตัวเลขก็มีแค่หนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่งแค่นี้ครับ แต่เรากับบ่ลืมนะครับไอ้เลขที่ว่าเราเราให้ต่องวดก็คือเราฝันงวดนั้นนะที่ว่าหนึ่งศูนย์แปดนะครับ เจ็ดศูนย์ออกแล้วมันเหลือศูนย์แปดนะครับ หนึ่งศูนย์แปดที่ว่าพี่สาเราสิยังตามอยู่ครับ ก็ลองพิจารณาครับ พี่พี่สาเราบ่ฮู้ว่าเราเราสิ ตีตัวเลขตัวใดสินะครับเพราะว่าเราเห็นหนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่ง หรือสิมาหนึ่งศูนย์เก้า ตรงๆบ้างหัวนี่หรือสิมาหนึ่งศูนย์หกตัวเก่าบ่ หรือจะอยู่ตรงกลาง ศูนย์เก้าหกเก้าหกศูนย์จังซี่บ่ พี่สาเราก็บอกว่าถือครับแต่ว่าพี่สาจะซื้อตัวไหนเราบอกว่าเราก็จะซื้อไอ้หนึ่งศูนย์เก้าหก ไอ้ศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์เก้าหกนี่นะเราว่าจะเราจะซื้อตัวนี้ครับ นี่ แต่ผมก็ถามเราว่า แล้วพี่สานี่ฝันไปไหว้หลวงปู่สวงอยู่วัดเนี่ย ตัวเลขวัดจะมาไหม ก็คือบ้านเลขที่วัดนะนะที่ว่าหลวงปู่สวงอยู่ อันนี้ก็คืออันนี้คือคือผมถามเผื่อได้ครับเพราะว่า ถ้าหากว่าถ้าเฮาไปบ่งไหนแล้วเลขมันจะออกตรงนั้น พี่สาเราไปวัดหลวงปู่สวงนะครับเลขที่วัดก็คือสองห้าแปด สองห้าแปด แล้วก็มันจะมีรหัสไปรษณีย์สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้คือผมถามเผื่อซื้อ แต่ว่าพี่สาเราก็บอกว่า เราก็บ่ได้คิดนะครับเราบ่ได้คิดถึงถึงตัวเลขไอ้วัดหลวงปู่สวงแต่ว่าผมก็บอกเราว่าพี่สาไปฮอดวัดแล้วก็ไปกราบหลวงปู่สวงอยู่หั่น บ่แม่นว่ามันจะออกเลขที่วัดบ่ครับสองห้าแปดกับไอ้หนึ่งสี่ศูนย์จังซี่นะเพราะว่าเลขที่วัดเนาะไอ้รหัสไปรษณีย์สามสามหนึ่งสี่ศูนย์ เราก็บอก แต่ว่าพี่สาเราบอกว่าเราจะซื้อไว้อยู่ครับไอ้สองห้าแปดกับหนึ่งสี่ศูนย์นี่อันนี้คือเราจะซื้อ ซื้อเล่นๆหัวไว้แต่หลักๆก็คือไอ้หนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหกแล้วก็หนึ่งศูนย์แปด ทุกคนจะมักเลขตัวใดก็ลองพิจารณาครับแต่ พี่สาเราก็บ่ได้ฟันธงครับว่า จะเป็นเลขตัวใดเนาะเพราะว่าเราเห็นเลขหกตัวเลยเด้บ่แน่มันอาจจะออกเลขหกตัวเลยก็ได้ครับ ถ้าออกรอบสามมาเนาะหนึ่งศูนย์หกรอบสามโอ้ยผมว่า สุดมหัศจรรย์ครับ ลองพิจารณาครับนี่คือความฝันของพี่อรสานะครับ เบ็ดเสร็จเราก็ได้สองงวดก็คือประมาณล้านกว่าบาทครับ แปดแสนกว่าแล้วก็ห้าแสนกว่า เกือบล้านห้า งวดที่สามนี่ครับลองมึงครับลองหลุนมึง หลายๆคนตามเลขความฝันแล้วเนาะ ถ้าหากว่าเฮามักเลขตัวใด ก็ลองพิจารณาครับ หนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่งอันนี้คือเลขหกตัวครับที่ว่าเราเห็นเด้ ทุกคนจะไปจับเลขสามตัวหรือสองตัวกันแล้วแต่ครับแต่อย่าลืมนะครับก็คือหนึ่งศูนย์แปดที่ว่าปีศาจเราสิตามแล้วก็อีกสองตัว คือสองห้าแปดกับหนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้คือเลขที่วัดของหลวงปู่เราอยู่ กับสำหรับคลิปนี้กับมีมานี่ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันมันมันเพื่อพี่สาเราฝันอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ แต่ก็อยากถือเลขแล้วครับตอนนี้ดูดนำไปหมดหมดแก้วแล้วโกโก้ปั่น เพื่อสิได้ถือเลขกับเราครับ อ่าถือในเด้อให้ทุกคนถือน้ำครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ